วันนี้ <laughs> ขออนุญาตค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ซื้อแหนมเนืองมาฝาก
ช่องครัวคุณหนุ่ยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ตุ่มโฮมเนี่ยมัน
มื้อนี้ตุ่มโฮมแม่นบ่
ท่านเห็นหน้าแล้วเนี่ยอิ่มท้องแล้วถารถ
แมน
ค่ะ <laughs> ได้ไก่ย่างค่ะแล้วก็แหนมเนืองค่ะ
วันนี้ได้อะไรมาฝากครับ
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
นี่แหนม
อ่ะทำไมเขาถึงเรียกว่าเขาสวนกวางครับผมอันนี้ต้องมา
เอาพระเอิญเนาะคนเราก็ต้องถามเพื่อนอุดรจากอุดรไม่ไปชัยภูมิไหม
เอามันเป็นอำเภอค่ะ
อ๋อเป็นอำเภอ
อยู่ปุ่นกับมิก็ไก่ย่างจตุรัสนั่นเดียว
อ๋อบ้านพ่อนนท์เขาไก่ย่างไหนนะครับ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ครับ มีแต่ไก่วิเชียรบุรีไก่เขาสวนกวางน่ะเต็มบ้านผมอยู่
ใช่ไหมคะเราไปขายอยู่พูดเล่นป่ะคะเขาดีกว่า
ครับ ติดป้ายจักคือจะลาบเนี่ยเลยมิตรลาบยาสู
เขาเลยแบน
ไปใส่กระลาบยาสูเพิ่นจักตัวบ่ตัวไม่ไหวกัน
เออ
ไม่
อุ้ยไม่
พ่อแกปากกว้างนิดนะเนาะ
แทบช็อก แทบช็อก
แทบซอก
แทบช็อก
เออไอ้แทบซอกไปไหนแล้วเนี่ยยังไม่เจอนางเลย ไอ้แดนเซอร์ที่แทบซอกอะ แฟนเก่าพ่อกันชัยมั้ง
มวนมวนมวน
ใครก็ว่าแฟน แซ่บ
มวนมวนมวน
พ่อเป็นไงบ้างพ่อ
นี่ค่ะมันนี่ น้องน้ำ น้องน้ำมาเอาขนมเส้นมา มา
อร่อยมาก
มาบีบสดๆเลย
ไม่บีบสดๆค่ะ
ไม่เคยเห็นพ่อนนท์กินอะไรอร่อยขนาดนี้นะครับ
เดี๋ยวจะลองอยู่ค่ะ
กินอะไรไม่อร่อย
แสบแสบแสบ
ต้องอร่อยอย่างนี้
งอหน่อยก็แสบค่ะ ไทยอุดรคือกันเท่า ไทยอุดรคือกันเท่า
อร่อยจริง
น้ำน้ำ
อยู่ไก่ให้นะ
กินไหม
อยู่อุดรอยู่ในเมือง
อยู่บ้านเหลือไหม
มันเหลื่อม
บ้านน้องเล็ก
อยู่แม่อยู่ข้างโบเบ้
รถไฟน่ะ
เหรอ
กลุ่มเดซอย
เขาก็เป็นห่วงเนาะเขาก็
ไม่เอาเดี๋ยวแฟนเขาจะว่าหนู
ไม่เขาเปลี่ยนใจแล้วเขาจะมาเอาพีชแล้ว เชื่อพ่อเนี่ย
พ่อหนูเป็นเมน
โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้
อันนี้มันชอบฝาไฟแดง
โอ้ โอ้
ไม่ได้เดี๋ยวแฟนหนูจะว่า
สายยาวเหรอ
ไม่ยาวคือแฟนพี่เบนซ์
เบิ่งคลิปไปเบิ่งคลิปไปเหงา
เห็นแล้ว
ขึ้นหลังสังกะสี
ยาวยาว
ดูดูดูการใช้ค่ะกินแหนมเนือง
ตัวเองจริงก็ตอนมาอยู่สาวน้อยนี่แหละพี่ยาว
ตื่นสาวขึ้นมาขาอ่อนเลย
ทำยังไงค่ะ ว้าว
เห็นยังเขาทำได้เราทำได้ให้ไปยกเก้าอี้เก้าอี้ล้มใส่อ้าวพี่ยาวหายไปไหน
ขาอ่อนไงเพราะว่ามันขึ้นไปหาสาวมาก็ได้ขาอ่อน เราทำได้
สนุกสนานค่ะหลังครัวเฮา บีบน้ำจีนสดๆน้ำยาแซ่บๆจาก ช่อง ลูกน้ำ ขาเลาะมีไหมลูก
น้ำเกลวัน
ลูกน้ำขาเลาะ JO1 ผู้สาวขาเลาะ JO1 อ๋อ
อิ่มไหมเงาะ
เขาแมนไปย่างเขาสูงกวางลูก
เงาะอิ่มไปนี่
เพราะไม่มีแรงแล้ว
งอไม่มีแรงแล้วหมดแรง
ดูกินเป็นมูนเนี่ย
จ้ะ
พ่อกินเป็นมูนผมนี่ได้บน
เอออิ่มแล้วบรรยากาศค่ะมวนมวนค่ะมื้อนี้ตุ่มโฮมกันค่ะมื้อนี้ ตุ่มโฮมตุ่มโฮม
เสียงเอฟเฟกต์เออนะ
พี่บีกินยังคะนั่น ขนมจีน
แกงเขียวหวาน
โอ้
ใช่ไหม ทำงานช่วยกันหากับข้าวกับปลาช่วยกันใช่ไหม
เขาก็ถามหาแม่หลางเนาะ
แม่ล่ะ ไหนอะ อุ้ยอุ้ยอยู่นั่นเหรอ เดี๋ยวไปเอากล่องสุ่มให้
เขามาหลอดได้ไหม
เอามารอเด็กหน่อย
ใช่ไหม พิจารณาดู
ช่องปลอม
ช่องสายเกาะได้เลย
ช่องปลอม
ช่องเกาะได้เลย
เพราะว่าไม่ค่อยถ่ายแล้วเขาไม่ค่อยเห็น
ช่องปลอม
นี่แต่ว่าข่อยคือว่าได้ไปปูสาดอยู่
โอ้ย <laughs> นางน้ำเนเด้อนางน้ำเนเด้อ อันอยู่ถนนคนเดินอุดรค่ะ
ถ้าเราไปตั้งอย่างนี้แต่ว่ามันไม่มีคนดูตั้งอย่างนี้คือใครอยากกินขนมจีนเขาบีบเอา
ข่อยดูสาวหน่อยนึงเด้อข่อยจะไปเบิ่งสาวหน่อยแล้วเพิ่นโชว์ข่อย
นะฮะเลยบ่
แมน
แมน
สาดหนาห้านเด้มื้อนี้
มือแรกนี่คันผู้ใดบ่เต้นคนนั้นป่วย
แมนบ่โอ้แต่ว่าเมื่อคืนเห็นอยู่นะค่ะ เมื่อคืนเห็นอยู่เด้
แม่นแม่ยายนั่นรับเมื่อแล้ว
บ่ไม่ไงนั่นแล้วเมื่อแล้วบ่
รับกลับแล้ว
มื้อแรกแล้วมาใหม่บ่ค่ะ
แม่ยายเสือสีสมรับ
แม่นแม่น
กลับแล้ว
มื้อแรกแล้วมาใหม่
มือแรกจังเราสิมาบ่มา
มื้อแรกมาใหม่มื้อแรกมาใหม่ ค่ะมีตำหุ่ง บุฟเฟ่ต์ค่ะ
สูงอายุทำอะไรครับ
โอ้ย
รวมกันหมื่นกว่าปีนะนี่
ก็เจ็บ
บอกว่า
ชีพเลย
สรุปวันนี้วันเปิดวงหรือวันประชุมผู้สูงอายุคะนี่
มาทางใดจากทางนั้นเด้อ ได้ยางไปแค่สนามบิน
อย่าอุ้ยเนี่ย
เห็นแล้วบีบนางงาม ต้องเห็นงานคือเรา
โอ้ยผู้ใดเฮ็ดแกงเขียวหวานเป็นแต่แซ่บด้วยเนาะพี่บีเนี่ยบ่แม่เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวทาย
แต่มันแห้งโคตร
มันสิ
เลี่ยนมาเลี่ยน เมา เมื่อยมื้อเช้าขับรถมาเมื่อยเมื่อยเป็นจังไดบุ อันแม่นฝนตกอีกที่สิจอดข้างทางเลยหมดตัดจอเลย
มันเหมือนแต่ต้มไหมมันไม่ได้ต้มยาก
บรรยากาศค่ะม่วนค่ะค่ะมาตุ่มมาร่วมกันค่ะ
เนี่ยมันต้มยากเดี๋ยวนี้ต้มให้อีก
น้ำปลาแดงหมดสิยาย
น้ำประเด็น
เอาไก่มาไว้ค่ะ
เดี๋ยวไปต้มให้อีกตอนนี้ก็ได้มาก
ว่ามันสิห่อไปไหน
อันเล่าเมื่อนอนเล่ากับสิว่าได้เฮ็ด
เดี๋ยว ใส่แน่ใส่แน่
อุ้งอิงจะมาแล้วเหรอ
ขนมจีนเส้นขาด
อุ้งอิงจะห่อแล้วบอก
คนเขาที่ก่อนก่อน
ไปวันนี้หมูนอนไปแล่นไปหายาผาด้วยมันอีกไป
ผู้ใด
มันก่อนขับรถต่อถ่ายไม่หน่อยมาก
พะแยมังอ๋อพะแยมังก่อน พะแยน้ำผ่าน
ให้เธอมาเป็น ของท่านแบบแม่ ชอบมากเลยเพลงนี้
ไปเอาแนวเด็กหล่อให้เด็กหน่อยบอกน้ำกัน <laughs> กล่องซุป <laughs> ให้เด็กหน่อยบอกน้ำกัน ว่า
เขาไปอยู่ไร
ว่า
อยู่
ว่า
เขาเล่นกันอยู่ไปเขาอยู่สามคนไหน
ว่า
วินมอเตอร์ไซค์แล้วไปชอบ
ว่า นี่เด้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 
แข็งกบไป ยวนน้องกับขาเด้ออยู่ก้อย ทั้งปลานี้ ทั้งปลานี้ของบ่อดินเขาแม่แม่